ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ จะเป็นแกงหมูมะเขือนะครับ วัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็มีมะเขือนะครับ มะเขือจานม่วงนะ หมูสไลด์ โหระพา พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูดนะ พริกแกงแดง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ มะพร้าวเดี๋ยวเราจะคั้นมะพร้าวกันนะ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยใส่น้ำอุ่นลงไปหน่อยนะครับ น้ำอุ่นนะเพื่อนๆนะ นี้เดี๋ยวเราทำหัวกะทิก่อนนะครับ อ่า จะใช้ผ้าขาวบางก็จะง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็บีบลงไปนะครับ อ่า แล้วเราก็จะได้หัวกะทินะครับ เดี๋ยวเราก็จะลอง ใส่น้ำที่เหลือลงไปนะครับ แช่ไว้นะ แล้วก็เราก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราใส่หัวกะทิลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เคี่ยวเขาให้แตกมันนะครับ ครับเพื่อนๆ หัวกะทิเราก็เริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้เขางวดลงนิดนึงนะครับ ให้เขาแล้วก็ฟองอากาศเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ผมก็จะเอา แกงเผ็ดลงไปเลยนะครับ ผัดแกง ผัดแกงเผ็ดเราเลย แล้วก็ผัดให้เขาหอมนะครับ นี่ฮะ มันมีมันออกมานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้จากน้ำมันพืชอะไรได้เลยนะครับ เราผัด ผัดให้เครื่องเห็นไหมครับ เติมหัวกะทิช่วยผัดให้เขา มีความเหลวขึ้นนิดนึงครับ ไม่งั้นจะผัดยาก นี่ฮะ มันก็ลอยหน้าสวยเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปได้เยอะหน่อยนะครับ พอดีผมใช้หม้อเล็กประมาณหนึ่งหม้อนะครับ อ่า โอเคครับ ชั่วโมงนี้ก็นี่เขาเริ่ม มีมันออกมาแล้วนะครับ พริกแกงเข้ากันดีแล้ว นี่ผมก็จะใส่ เนื้อหมูหั่นลงไปนะครับ เพื่อนๆ เติมเข้าไปนะครับ เติมที่เหลือลงไป อ่า หมดเลย นี่เรามีมีหางสำรองอยู่นะครับ เพื่อนๆ เป็นไงครับเพื่อนๆ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ อ่า นี่ผมก็จะ เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ เติมหางกะทิลงไป เผื่อมะเขือเราด้วยนะครับ เหลือไว้สักหน่อย ครับ นี่เราก็จะเคี่ยวครับ เคี่ยวให้สุกหน่อยนะครับ เคี่ยวให้หมูแล้วนุ่มนะครับ เพื่อนหอมมากเลยนะครับ ผมขอชิมรสก่อนนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้มีความมันครับ และมีความหวานนิดๆนะครับ แล้วก็กลิ่นแกงเผ็ดของเราก็ตามมาแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่มะเขือม่วงเราลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้มะเขือเปราะผมเปลี่ยนเป็นใช้มะเขือ จานม่วงแทนนะครับ ก็ลองดูความน่ากินของเขานะว่าสี เขาจะโอเคไหมนะครับ ใส่หมดเลยครับ วันนี้ซื้อมามะเขือซื้อมาสิบบาทนะครับ โอเค แล้วก็มาใส่น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะกว่านะครับ เพราะว่าพริกแกงนี้ไม่มีความเค็มนะครับ ความเค็มน้อยนะครับ อันนี้ผมจะให้มะเขือเขาสุกนิ่มลงหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้ทานง่ายๆนะครับ มะเขือจะได้มีความอร่อย เราตั้งเดือดเสร็จเราก็จะเอาใบโหระพา มะกรูดกับพริกชี้ฟ้าซอยใส่ลงไปได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับแกงของเรา นี่ครับ แกงของเรานะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆยกขึ้นมาผมใช้หม้อนี้ทำนะ ออกมาดูดีเลยใช่ไหมครับมันจะเดือดเองนะครับผมแนะนำถ้าเพื่อนๆมีหม้อเกาหลีก็น่าจะใช้นะครับเพราะเป็นหม้ออะไรที่ work มากเลยนะครับ แกงตัวนี้เรามีกลิ่นหอมมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะมะเขือม่วงมีสีม่วงหน่อยแล้วก็นุ่มๆมีความเขียวของพริกชี้ฟ้าของเรา จากน้ำตาลมะพร้าวนะครับเราตัดน้ำตาลทรายแหลมขึ้นมานิดนึงครับให้แกงมีรสชาติเวลาราดข้าวจะได้ไม่จืดครับแล้วก็ เราเผื่อใส่พริกน้ำปลาลงไปด้วยนะครับเมนูนี้โอเคเลยครับเพื่อนๆ ครับก็เป็น อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ ให้ความอร่อยนะครับ เพราะเราเป็นเราทำแกงกินเองนะครับ
ความอ่อนนุ่มพอดีนะครับ
ทำเองที่บ้านรสชาติก็ได้ตามปากเรานะครับแล้วเวลาแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย แค่ใส่พริกน้ำปลาลงไปก็อร่อยแล้วครับสำหรับจานนี้หม้อนี้กินได้ สี่ห้า คนเลยนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมมื้อนี้ผมใช้ทุนไป ห้าสิบ บาทนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเองเท่านั้นนะครับ สามารถได้จะทาน กันได้ทั้งครอบครัวนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็จะ ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายลงนะครับ โอเคแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถจะลงไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆ และสำหรับคลิปนี้หรือจะเป็นคลิปไหนๆผมก็จะมา บอกเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทำอาหารนะครับ อย่าลืมนะครับทำกินได้ทำขายก็ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆ